สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขธูปจากเรียงเบอร์ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น แปด ศูนย์ เจ็ด เลขประทัดไอ้ไข่ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น สอง สาม ห้า หก แปด ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม เลขเด่น เจ็ด เข้าหลักสิบบน เข้าสองตัวล่าง เจ็ด เจ็ด นำเลขเด่นเลขประทัดไอ้ไข่จัดเป็นชุดสองตัว สองสาม สองห้า สองหก สองแปด สามห้า สามหก สามแปด ห้าหก ห้าแปด หกแปด เลขดังคนบ้านสวาย งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขชุดสามตัว สามหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด แปดสองสาม แปดห้าสาม แปดหกสาม สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด หกสามสี่ หกสี่เจ็ด เลขชุดสองตัว สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองแปด สองเก้า เจ็ดสี่ สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่สาม ห้าสาม เก้าสาม เจ็ดเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ